ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมพิเชษเคยนะครับ หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวหูฟังบลูทูธนะครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะทุกคน
The last day alive.
นี่นะครับก็ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหูฟังบลูทูธราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะมีกล่อง นะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง สินค้านะฮะอันนี้ก็ส่งมาจากจีนแน่นอนครับอะไรที่ส่งมาจากจีน ส่งมาจากต่างประเทศกล่องจะบุบเป็นพิเศษนะครับก็ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันดีนะอืม นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานาน เป็นเดือนเลยนะครับก็ กลับมาไม่ได้ลงคลิป นะอันนี้เราก็จะมารีวิวหูฟังบลูทูธกัน นะครับตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับจะเป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นะก็ ตัวเคสตัวนี้นะฮะสามารถชาร์จโทรศัพท์ เป็น power bank ในตัวได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วถ้า เทียบกับพวก Apple อะไรพวกนี้นะครับก็ แต่ Apple เนี่ยมันก็จะมี ถ้าเราอยากให้เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์เราต้องมีสายพวกนู่นนี่นั่นเยอะแยะโอ้เต็มไปหมดเลยนะถึงจะสามารถเป็นได้นะ ซึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะผมเห็นใน TikTok นะครับ นะ ก็ นะครับ นะครับก็ ตัวนี้นะฮะ ราคา ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะตัวนี้ แน่นอนครับมันส่งมาจากจีนมันก็ต้องมีปัญหาครับเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเลยนะครับก็ตัวนี้จะเป็น รูเสียบสำหรับเป็น power bank ให้กับโทรศัพท์เรานะครับ ด้านล่าง เป็นแจ็ค สำหรับเสียบชาร์จตัวเคสนะในเมื่อ ตัวเนี้ยนะครับหน้าจอตัวนี้มันจะแสดงผล แบตเตอรี่ของเคส เอ่อ เคส ตัวหูฟังนะครับก็ มันจะบอกดิตรงกลางคือตัวเคสนะอันนี้คือด้านซ้ายหูฟังด้านซ้ายนะฮะนี่หูฟังด้านขวานะครับนะ นี่มีสัญลักษณ์ก็โฟกัสสิ ก็ไม่โฟกัสอีก เออดีฮะเห็นปะ L กับ R นะครับ นะ ก็น่าจะเห็นกันแหละนะ จริงๆแล้วนะฮะผมสั่งสีดำไปนะครับแต่มันได้สีขาวนะซึ่ง ก็ระวังกันด้วยนะครับถ้าเราซื้อของออนไลน์นะ นะตรงนี้ก็จะเอาไว้เสียบชาร์จตัวเคสนะใน กรณีที่เคสของเราเนี่ยแบตหมด ในกรณีใดก็ตามหรือว่า ว่าจะเป็น ชาร์จแบตโทรศัพท์จนแบตตัวเคสหมดนะครับ แล้วก็ อ่า อะไรอะ ชาร์จแบตโทรศัพท์จนแบตตัวเคส หมดนะฮะ ก็ จะ สามารถชาร์จได้นะ ตัวนี้ ถูกออกแบบมาให้กับ power bank ชาร์จกับ power bank นะ เพราะว่าดูสายมัน สายมันค่อนข้างสั้นนะ เพราะว่าถ้าเราไปชาร์จที่สูงแบบหัวปลั๊กแบบปลั๊กไฟบ้านแบบแรงๆอย่างนั้นก็ คงจะต้องหาอะไรมา กั้นให้มันนี่หน่อยนะครับ นะ กล้องอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็ ภายใน จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะ มีปัญหาบ่อยมากเหลือเกิน นะครับ ก็ประมาณนี้นะโอเค นะ โอเคก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟัง ตัวหูฟังด้านในจะเป็นแบบหูฟัง อุดหู อุดหูแบบยังไงก็คือ แบบยัดเข้าไปในหูนะ ไม่ได้แบบ แบบแขวนห้อยตรงหู อ่ะ งงไหมเอออาจจะงงนะ เออนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็ นะ เป็นระบบชาร์จแบบแม่เหล็กด้วยนะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กปะ เออนะคะ ก็จะสามารถชาร์จได้ด้วยระบบแม่เหล็กนะ ซึ่งถือว่าดีนะครับ ในราคา สองร้อยกว่าบาท นะเป็นระบบ magnet charge นะครับ ก็ นะ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ magnet charge นะครับ นะ ก็จะเป็น รูแบบนี้นะ เวลาเราจะเก็บหูฟังก็เก็บเข้าไป มันก็จะชาร์จนะครับ นี่ชาร์จแล้วนะครับ ก็ แบตเตอรี่เนี่ยจะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นะ ตัวนี้ไม่มีเคสนะครับสำหรับใส่ ป้องกัน การเป็นรอยนะครับ ก็คือ ถ้าใครใช้หูฟังของ Apple นะครับ จะรู้นะครับ AirPods ของ Apple เพราะมัน จะมีเคสเสริมสำหรับเคส งงไหมฮะ เคสเสริมก็คือเคสที่เอาไว้หุ้ม ไม่ได้หุ้มตัวหูฟังนะ หุ้มตัวปลอกเนี่ยแหละครับ ไปปลอกใส่นะ ก็หุ้มนะ เพื่อกันรอยนะครับ แล้วก็ กันกระแทกได้นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไอ้นี่นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเคสนะครับ ต้องหา หรือต้อง ดี ไอ วาย ผมก็จะใช้ถุงไม้ ตัวนี้นะครับ เป็นบางทีนะ อันนี้คือถุงไม้นะครับ ก็ เอาไว้เก็บไม้นะ บางทีก็เอาไม้ออกใส่ลิ้นชักเก็บของนู่นนี่นั่นนะฮะ ที่เกี่ยวกับการทำคลิปโดยเฉพาะนะครับ ก็ นะ ก็จะเอาถุงไม้เนี่ย ใส่เข้าไปนะ มันใส่ได้พอดีเลยนะ ก็กันรอยได้ด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียคือเราไม่สามารถดูแบตเตอรี่ได้นะ ถ้าเราจะดูแบตเตอรี่ของทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเราต้องดึงออกมานะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ย ทิ้งไว้สักพักนะ แบตเตอรี่หน้าจอตรงนี้นะ มันจะดับไปเองทั้งหมดเลยนะ มันจะดับให้เองเลยนะ มันก็จะประหยัดแบตด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดแบตค่อนข้างดีนะ เออ มันก็จะประหยัดแบตมากขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้สามารถใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ บอกไว้เลยนะฮะ ชาร์จต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ตัว power bank นี่ใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปเสียบกับพวกที่ใช้ไฟแรงๆนะฮะ ก็อย่าไปเสียบนะครับ เพราะว่าข้อหนึ่งเลยคือมันเสี่ยงต่อการพังนะฮะ ถ้าเราเอาไปเสียบไฟแรงๆนะ อย่างแบบพวกคีย์บอร์ดพวกเนี้ยนะ ผมว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ เพราะคือมันใช้ไฟแรงนะครับ แล้วตรงนี้มันมีเคสตัวนี้มีประมาณ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ นะ แบตนะ อันนี้ผมคาดเดาเอานะ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ตัวกล่องไม่ได้ระบุนะครับ ก็ถ้าเราไปเสียบจุกตัวนี้นะฮะ อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะ ก็คืออาจจะใช้งานใช้งานไม่ได้นะครับ จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับสำหรับจุกตัวนี้นี่คือข้อ ข้อข้อควรระวังนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะ ห้ามใช้กับพวกที่ใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวนี้เคสตัวนี้มันมีความมันจะรวนนะครับ ก็แล้วมันก็แบบไอ้นี่นะ แต่ว่ามันสามารถเป็นแบตให้กับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ ผมไม่รู้นะว่ามันทำได้หรือเปล่า แต่ว่าอย่าไปทำครับ เพราะว่าไอ้นี่นะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถเสียบกับพวกไฟที่ใช้ไฟแรงๆได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราไปเสียบเนี่ย ข้อเสียมาแน่นอนครับ ผมคาดเดาเอานะ ผมไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียนะครับ เพราะว่าผมมีแค่อันเดียว แต่ถ้าผมมีโอกาสซื้อมาอีกนะ แล้วตัวนี้มันยังไม่พังเนี่ย ก็จะลองทดลองดูนะ นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ซื้ออีกหรือเปล่า ก็คงไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะผม นะ ก็เป็นระบบแม่เหล็กนะ ตัวฝาด้วยนะครับ นะ ก็รูปร่างก็สวยงามดีนะครับ ก็ตามสไตล์นะ โฉบเฉี่ยวด้านบนก็เขียนว่า Music ด้วยนะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ตรงนี้เลย ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นร่องนะฮะ ฝุ่นอะไรเนี่ยมันก็จะเข้าไปได้นะครับ เห็นปะเห็นฝุ่นไหม ในกล้องเห็นหรือเปล่าผม ผมก็ไม่แน่นอนนะ ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ออกไป อาจจะเห็นแหละ ผมในตาผมก็เห็นนะ ในกล้อง อันนี้ผมใช้มองในกล้องเอา นะครับ นะก็ มามีฝุ่นนะเห็นปะ นี่ฝุ่น ตัวนี้ก็ฝุ่น ฝุ่นมันจะเกาะง่ายนะครับ ถ้า มันมีตรงนี้นะเนี่ยมันมีตรงเนี้ยนะมันเป็นร่องเหมือนตะไบเล็บนะฮะ นะ เรียกตะไบเล็บนะฮะมันเหมือนที่ตะไบเล็บนะครับมันก็จะเป็นร่อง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  ทำให้ อ่ามันมีเศษพวกฝุ่นอะไรเนี่ยเข้าไปเขอะอยู่ในนั้นนะคะก็ อันนี้คือข้อเสียนะครับอีกหนึ่งหนึ่งข้อเสียเลยนะครับ นะก็โอเค นะ เออ ข้อดีนะครับของตัวนี้ก็คือเสียงดีเบสเบสดีนะฮะแล้วก็ กันน้ำได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ ไปซื้อซื้อแล้วไปจุ่มน้ำนะเพราะว่า อันนี้แค่การันตีเฉยๆนะครับก็ การันตีนะ อืม โอเค อ่ะต้องขออภัยด้วยที่ผม เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีมดขึ้นมานะอันนี้ผมอยู่ห้องผมเองนะฮะไม่รู้มดมาจากไหนสงสัยน่าจะเป็นเพราะขวดน้ำนะฮะ ขวดน้ำตัวนี้นะผมตั้งไว้บนโต๊ะแล้วมดน่าจะมานะ มันเลย ผมเลยหิ้วมันขึ้นมาข้างบนด้วยนะไม่รู้มันมากี่ตัวนะครับแต่ก็ขอให้มีแค่นี้แล้วกันนะเมื่อกี้ผมบี้มดไป หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ โอเค ก็ข้อดี ครับก็ กันน้ำได้กัน กันน้ำที่เป็นละอองมั้งรู้สึกผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ <coughs> ข้อดีก็มีอีกนะเสียงดีด้วยนะแบตเตอรี่ใช้ได้นานนะครับ แล้วก็สามารถเป็น power bank ให้กับโทรศัพท์ได้นะ แต่ว่าข้อเสียย่อมมี นะมีทุกเมื่อนะฮะไม่ไม่ว่าเราจะซื้อของซื้ออะไรนะ ข้อเสียมันต้องมีนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อดีอย่างเดียวอันนั้นคือ ผู้ผลิตเขาไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นนะครับ นะข้อเสียก็คือ หนึ่ง ร่อง ตัวนี้ ร่องเนี่ยมันเป็น ตัวร่องนะฮะ ก็นะ ข้อเสียข้อที่สองสินค้าไม่มีประกันแน่นอนครับสินค้าไม่มีประกัน เพราะว่ามันมาจากจีนนะฮะตอนนี้ก็ นะเนี่ยเห็นปะ ภาษาจีนหน้ากล่องเต็มเลยนะครับผม นะก็เป็นภาษาจีนนะเป็นของจากจีนแน่นอนครับว่ามันไม่มีการรับประกันอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าของคุณมีปัญหาคือคุณต้อง ซื้อใหม่ นะถ้าใครไม่อยากซื้อใหม่ก็ซ่อมเองก็ได้นะครับ แต่คุณต้องมี ฝีมือในการซ่อมนะ เออนะครับ ก็โอเค ข้อเสีย ข้อที่สาม คือ นี่ครับ ตัวจุก ที่เอาไว้ชาร์จตัวเคสเนี่ย มันสายมันสั้นไปหน่อยนะ แล้วมันไม่สามารถดึงเพื่อยืดสายออกมาได้นะ อันนี้ผมลองดึงหลายรอบแล้วผมก็กลัวสายขาดนะ ถ้าดึงแรงไปเดี๋ยวสายมันขาดจริงนะครับ ซึ่งมันไม่ ไม่ใช่แบบดึงมาแล้วแบบยืดยาวได้นะ อันนั้นทำไม่ได้นะครับเนี่ย ตอนแรกผมก็มีหวังว่ามันจะสามารถยืดได้นะ แต่มันยืดไม่ได้นะ ข้อเสีย แล้วข้อเสียข้อสุดท้ายเลยเท่าที่ผมจำได้ นั่นก็คือมันไม่สามารถรับเสียงรับสายโทรศัพท์ ได้นะครับ มันอาจจะรับได้แหละ แต่ ตัวนี้นะครับ มันไม่มีไมค์นะครับ ผมลองใช้แล้วนะ ตอนนั้นผมคุยกับพ่อผมนะ ก็ ผมใช้หูฟังตัวนี้ใส่อยู่นะ พ่อผมไม่ได้ยินครับ เพราะว่ามันไม่มันไม่มีไมค์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นข้อเสียอีกหนึ่งอย่าง นะสำหรับหูฟังตัวนี้ข้อเสียเยอะเหลือเกินนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ผมจะหาเงินนั้นนะครับ ผมจะเอาเงินที่ผู้ชมดูคลิปผู้ชม subscribe ผมเนี่ย มาซื้อ สิ่งที่มันจำเป็นสำหรับการทำคลิปนะแล้วก็เก็บตังค์ไว้นะครับ ก็ ช่วยๆกันหน่อยนะ เพราะว่าผม ต้องการที่จะหารายได้ด้วยตัวเองนะฮะ เพราะว่า ผม ก็ทำ YouTube ตั้งแต่สมัยตอนป .หนึ่ง นะฮะ ก็อยากหารายได้ด้วยนะครับ ก็ เอามาเลี้ยงพ่อแม่ของผมนะ ก็ช่วยๆผมหน่อยนะครับ โอเคนะ ก็ ตอนนี้คืออุปกรณ์ทำคลิปผมมีค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น ไฟ ที่เอา ที่เอาไว้ส่องสว่าง แล้วก็ มี อ่า แล้วก็มี อ่าไฟที่เอาไว้ส่องสว่าง เอออันนี้ผมพูดไปแล้วเนาะ มีขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ แต่อีกแบบหนึ่งที่ผมไอ้ดีนะก็คือผมใช้อยู่นะครับ ที่ผมพูดไปตอนแรก อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะก็ไม่สามารถดูมุมสูงได้นะฮะ ตัวนี้มันจะ แบนราบไปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ตอนประมาณ ประมาณป สองนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ป ห้าแล้วนะ ตอนนี้ นะครับ อันนี้น่าจะใช้มาตั้งแต่ปหนึ่งปสองมั้ง นะ ก็ นะครับ คือใช้ช่วงต้นที่ผมทำคลิป นะ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ เอาไปทำคลิปอย่างไม้เซลฟี่ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้นะ เอาไว้ทำ vlog นะ เดี๋ยวรอชมได้นะ ผมอาจจะไปเที่ยวนะ หลังหมดโควิดก็ รอดูแล้วกันนะครับว่า ผมจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า จะถ่ายคลิปมาฝากให้คุณ นะครับ ต้องขอกราบอภัยนะเมื่อกี้ อันนี้ก็ไม้เซลฟี่เตรียมรอดูกันได้เลยนะ เพราะผมจะทำ vlog เร็วๆนี้ คลิปแรกของ vlog ก็คือ คือแบบทดสอบของ vlog ครับ vlog ตัวเต็มมันจะนาน นะครับ ก็